คน นี้เช้าวันที่2แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีทริปไปเที่ยวที่เกาะพีพีกันอีกเนาะ อีกทริปหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับ ภูมิลำเนานะครับ
นะตอนนี้ว่า ข้าวแล้ว
นะเดี๋ยวค่อย
นะ ตอนนี้กำลังกินข้าวแล้วพี่ตังกำลังกินอยู่พี่ตังยังไม่กินรอเองก็ยังตอนนี้เองก็ยัง รอเหมือนกัน แล้วกินข้าว แล้วตอนกินข้าวเสร็จจะไปเล่นน้ำ กินข้าวเสร็จไปเล่นน้ำใช่ไหมพ่อ น้ำ ในระหว่างนั้น ปลาไหลด้วย ปลาดาว
สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่2อีกวันหนึ่งนะ ที่เราจะไปเที่ยวลงเรือเที่ยวเกาะพีพีกันนะครับ เนาะก็เป็นทริปอีกหนึ่งวันนะครับ ตั้งแต่ทริป9โมงเช้าไปจนถึง4โมงเย็นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่เกาะพีพีแล้วก็ เกาะแบมบูนะครับแบมบูด้วยเนาะแต่ดูบรรยากาศรอบๆตรงท่าขึ้นเรือก่อนนะครับ ว่า บรรยากาศคนเยอะมากนะครับ เมื่อวานคนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ ไปเกาะพีพีคนเยอะมาก ครับ สวยจริงๆ ตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือ คลอง ท่าด่านหรือคลองด่านเนี่ยไม่แน่ใจที่อ่านป้ายแล้วลืมนิดนึง ของเกาะลันตานะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็น ตรงวงเวียนเป็นปลานิโมนะครับ เป็นปลานิโมแต่ถ้าเป็นอีกที่หนึ่ง ที่เมืองเก่าก็จะเป็นกุ้งมังกรนะ ที่เราไปถ่าย ตรงวงเวียนนะครับ จะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตอนเช้าอ๋อตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามไปที่เกาะ เกาะลันตาน้อยนะครับ อันนี้ลันตาใหญ่นะที่เรายืนอยู่ลันตาใหญ่ ข้ามไปก็เป็นลันตาน้อยนะครับ เสียดายเราไม่ได้ไปเที่ยวแถวลันตาน้อยก็จะเป็นอีกชุมชนหนึ่ง นะครับ อารมณ์เย็นสบาย นะอารมณ์เย็นสบายเลย คุยหน่อยลูก มุกคุยหน่อยเร็วลูก เพราะวันนี้วันที่2แล้วนะ เดี๋ยว เราไปเที่ยวเสร็จเราก็จะกลับแล้วนะครับ ตอน4 โมงเย็นเราก็จะกลับแล้วนะ บรรยากาศรอบๆนะครับก่อนขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยวจะมีการเช็คชื่อขึ้นเรือนะครับ มีการทำประกันไว้เราจองไว้ที่ รีสอร์ทจะจัดการให้หมดเลยนะครับ ก็สมาชิกมีอยู่5คนนะครับ ตกเฉลี่ยคนละ ผู้ใหญ่ 1,600 นะครับ ส่วนเด็กก็จะประมาณลดราคาหน่อยนะครับ ก็เป็น800-900 รวมๆแล้ว1ทริป 5,000 กว่าบาทครับใน1วัน ถือว่าก็ไม่ได้แพงมาก สำหรับ บรรยากาศที่ได้ ไปเที่ยวนะครับ บรรยากาศดีมาก นะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวพบกันว่าอะไรจำไม่ได้ ต้องมาดูก่อนว่าท่าอะไรนะครับ มันสัญลักษณ์ปานิโมนะครับ อ๋อ ท่าเรือบ้านศาลา ท่าเรือบ้านศาลาด่านนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นท่าเรือที่จะไปเกาะพีพีนะครับ โอเคอยู่นะครับ รถเยอะมากนะครับ คนเยอะ ไม่เหมือนเมื่อวานเลย เมื่อวานคนไม่เยอะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออกจาก เกาะลันตานะครับ ที่ท่าด่านศาลาท่าด่านนะเดี๋ยวมองกล้องเลยนะเราจะเดินทางไปเที่ยวเกาะพีพีนะครับ 3 จุดใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีเกาะพีพีดอน เกาะแบมบู แล้วก็พีพีแลนด์นะแล้วก็อ่าวมาหยานะครับ นะครับ นักท่องเที่ยวจะมีแต่ฝรั่งเท่านั้นเลย มีครอบครัวคนไทยอยู่ เราเท่านั้นเองนะครับ ครับมาแล้วเดี๋ยว ถึงจุด เที่ยวแล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะครับ เราใกล้ถึงเกาะพีพีแล้วกันแล้วนะครับเนี่ยดู เรืออีกแป๊บเดียวก็จะถึงเกาะพีพีแล้วนะครับ หลับสลายกันเลยหลบสลบสลายกัน แม่ไปไหนอะลูก แม่อยู่ไหน แม่กับเต็งอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะแม่กับเต็งอยู่ไหนอุ้ยแม่กับเต็งไปนู่นแล้วนี่ นู่นน่ะตามห่วงไปน่ะ แม่ แม่อย่าไปใกล้เรือดิแม่ น็อต ใกล้เรือแล้วมานี่เอาห่วงมาด้วยสิ อันนี้เกาะพีพีนะครับ เกาะพีพีเรามาเล่นน้ำกันที่เกาะพีพีปะการังที่นี่ ไม่ค่อยสวยเท่ากับที่เกาะห้าเกาะลอกเนาะลูกเนาะ ไม่ค่อยสวยเท่าอ่ะไม่ถ่ายหรอก ปะการังน้อยอ่ะมีแต่หิน แต่ก็มีปลาเยอะพอสมควร เออหมอ อ๋อเกาะสวยนะครับเกาะพีพีนะครับตรงนี้ นี่เรามาเล่นที่เกาะพีพีเล่นน้ำ เป็นไงได้ยังได้ครบยังมาแล้วมาเล่นกันแล้วเต็ง ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่เกาะพีพีดอน คนก็ยังอยู่บนเรือเลยไม่ได้เล่นนะดูเฉยๆ ลืมเอาฟิลเตอร์มา รีสอร์ทสวยด้วยนะครับ ตอง หนูอย่าไปใกล้เรือสิลูกห่างๆเรือหน่อย อย่าไปใกล้เรือ อะไรลูก
แสบ
เอามุดเลยมุดเลยเดี๋ยวพ่อถ่ายรูป เก่งแล้วเก่งแล้ว